ดันมาดิดันมาดิ กูยิงตายเองเลยเหรอ
แล้วเมื่อไหร่จะตาย
ตายแน่ มึงไม่ล็อกทางตาเอกวะมาล็อกทางกูเยอะชิบหาย
ดันเลยดันเลยดันเลย
ถอยถอยถอยขึ้นกันขึ้นกันเลย
อุ้ยตาย
โอ้ยเอกเอกเก็บไว้เอก เอกเก็บไว้ด้วย
ครับ นี่กันเลย
โอ้โห
ผมโหดบอสเขียวอยู่ศพผมอ่ะ
User in your channel timed out.
เอกตายยัง
เฮ้ยพี่ไก่อยู่ข้างหลังอ่ะไก่จะเก็บ
เอกตายยัง
ยัง
บอสเขียวอยู่
เอกนี่สุดยอดอะ
โอ้ยตายเอกโหดที่หายเลย
โหดชิบหายเลย
เอกมา
คนละนัดสองนัดชิบหาย
แตกแตก
เรียกกูละซึมเลย
เฉยๆ